สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมานำเสนอครับ เป็นเทคนิค chroma key ใครที่ยังไม่เข้าใจว่าเทคนิค chroma key คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เบื้องต้นเรามาเริ่มต้นสร้างโปรเจกต์ใหม่กันก่อนไปที่เครื่องหมายบวกตัวนี้ครับ บวก ผมเลือกอัตราส่วนหน้าจอเป็น สิบหกต่อเก้า แนวตั้ง เก้าต่อสิบหก แนวตั้งนะครับ ขอโทษที เสร็จแล้วเราก็ต้องเลือกพื้นหลังก่อนนะครับ เพื่อมาเป็นฉากหลัง ทีนี้ผมเลือกสีขาว ติ๊กถูก ลากความยาวตามใจชอบครับ จะให้ยาวประมาณกี่วินาที ในที่นี้ผมใช้เวลาประมาณนี้ อ่า เสร็จแล้วติ๊กถูกนะครับ จำได้ไหมครับ การที่เราจะนำรูปภาพหรือไฟล์วิดีโอมาวางบนพื้นหลังเนี่ย เราต้องใช้เมนู Layer แล้วก็เลือก Media แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราชอบหรือที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกภาพนี้นะครับ เป็นรูปวิวภูเขา พอเราเลือกรูปภาพได้เสร็จแล้วเราก็จัดการลากมันให้ไปจนสุดโปรเจกต์หรือตามใจชอบของเรานะครับ ตามที่เราดีไซน์หรือคิดไว้แล้ว ลากไปให้สุดเลย โอเค นี่ครับ แล้วก็แตะที่ layer รูปภาพปุ๊บ มันก็จะมีเส้นไข่ปลาวิ่งรอบตัวนี้ใช่ไหมเอานิ้วจิ้มตรงลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงตรงนี้ มันจะขยาย อ่า อย่างนี้ให้มันเต็มเต็ม โอเค หดหน่อยหนึ่งสิ หดหน่อยก็ไม่ได้ อ่า เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เราเลือกเสร็จแล้ว ได้ฉากหลังของเราแล้ว ความยาวเท่าโปรเจกต์ของเรา คลิกถูก อ่า มาถึงจุดสำคัญของเราแล้วล่ะ มาดูว่ามันคืออะไร chroma key มันจะ มันคือเทคนิคที่เราจะตัดฉากหลังที่เป็นสีเขียวออก หรือสีที่เราเลือกไว้นะครับ เราต้องมีไฟล์วิดีโอหรือไฟล์รูปภาพที่มีฉากหลังเป็นสีเขียวก่อน หรือเป็นสีอะไรก็ได้ตามที่เรากำหนดไว้นะครับ ในกรณีนี้ผมผมขอพูดเป็นสีเขียวเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาตรฐานจะเป็นพื้นหลังสีเขียว คราวนี้ผมเลือกไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะให้ปรากฏอยู่ประมาณนี้ ผมก็เลือกโปรเจกต์เลื่อนโปรเจกต์มาให้เส้นไทม์ไลน์เนี่ยคาดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกที่เมนู Layer Media แล้วก็ไปหาไฟล์วิดีโอหรือรูปภาพที่มีฉากหลังพื้นหลังสีเขียว ในกรณีนี้ผมจะใช้รูปเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ครับ แตะเลย มันก็จะมาอยู่ที่โปรเจกต์ของเราแล้ว โอเค เห็นไหมครับ เจ้าไดโนเสาร์มันตัวเล็กกันนิดเดียวก็ลากมันให้มันใหญ่ๆหน่อย เอ๊ะ รู้สึกว่ามันจะไม่เหมาะ อ่า มันยังขนาดมันยังไม่โอเค เดี๋ยวผมจะขอ crop มันก่อนนะครับ ไปที่ crop crop ด้านซ้าย crop ด้านขวา crop ด้านบน นิดหน่อย โอเค โอเค ปึ๊บ อ่า แล้วก็แตะที่เจ้าไดโนเสาร์เขียวนี่ นะ ลากมันให้ใหญ่ๆ โอเค แล้วก็ติ๊กถูก คราวนี้เจ้าไดโนเสาร์ของเราก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วฉากหลังสีเขียวเนี่ย เราจะจัดการมันโดยการเลือกที่ layer นี้นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ chroma key โค chroma key ติ๊กเลย ตอนนี้มันปิดอยู่ เราทำการเปิด เปิดเลย ไดโนเสาร์หายไปไหน โอ้ มันกลืน มันกลืน <laughs> สีมันกลืน ยืนตรงนี้แล้วกันจะได้ไม่กลืนนะจ๊ะ เจ้าไดโนเสาร์ โอเค สีมันกลืน เห็นไหมครับ สีเขียวหายไปแล้ว ว้าว โอ้โห น่ากลัวดีนะ เห็นไหมครับ อ่า แล้วนี้มาอธิบายเรื่อง chroma key ก่อน คืออะไร chroma key ในที่นี้ก็คือ รูปภาพอะไรก็ตามตัวนี้ครับ ที่มีคีย์สี คีย์ตามที่ฉากหลังมัน มันเป็น เช่น ไฟล์บางไฟล์ฉากหลังเป็นสีแดง เราก็ต้องเลือกตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ ไฟล์บางไฟล์ฉากหลังเป็นสีน้ำเงิน เราก็ต้องเลือกเป็นสีน้ำเงินนะ เพราะว่าเมื่อเราเปิด chroma key ออกมาแล้วเนี่ย enable chroma key แล้วเนี่ย อะไรก็ตามที่เป็นสีเขียว มันจะถูกเจาะให้ทะลุโปร่งไปเลยนะครับ มันก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสมมุติเราถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอด้วยฉากหลังสีเขียว แล้วเราใส่เสื้อเขียวสมมุตินะ แล้วเราเอามาทำเอาเอาไฟล์ตัวนั้นน่ะเข้ามาตัดต่อ แล้วเราใช้เทคนิค chroma key ตัวเราก็จะ เหมือนกับว่า โดนกัดไปด้วยนะครับ เราก็จะ โป่งเป็นมนุษย์ล่องหนอยู่ช่วงเสื้อ เข้าใจเนาะ โอเค เป็นอย่างนี้ อ่ะ เราลองมาเพลย์ดู นะ ตอนนี้ก็คือฉากของก้อนหิน แล้วทันใดนั้นเจ้าไดโนเสาร์ก็โผล่มานะเนี่ยครับ เราสามารถเอาไปตัดต่อเป็นเป็นไฟล์จะเป็นเล่าเรื่องหรือว่าสร้างนิทานหรือว่าสร้างอะไรก็ได้ ทีนี้เนี่ยเรามาดูซิว่ามันเล่นอะไร การเคลื่อนไหวตอนเข้าเนี่ยเราจะให้ไดโนเสาร์เนี่ยมันโผล่มาแบบไหน ผมจะให้มัน เลื่อนไปทางซ้ายดูซิมันจะเป็นยังไง โอ้เลื่อนไปทางขวา ว้าแบบนี้ก็ดีนะ อ่ามาจากทางมาจากทางซ้ายนะ โอเค แบบนี้ แล้วติ๊กถูก ติ๊กถูกก่อน โอเค นะ เราเรามาเล่นดู มันจะมาแบบนี้ ว้า ฮ่าฮ่า นี่ก็คือเทคนิค chroma key นะครับสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆ แล้วก็เป็นประโยชน์แบบนี้ ผมก็จะทำคลิปสั้นๆ อธิบายนะครับ อาจจะไม่ได้มีในบทเรียน หน่วยการเรียนรู้ ถ้าเกิด เพื่อนๆสมาชิก รู้สึก เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดติดตามเพจของผม Billions Club ได้นะครับ แล้ว สามารถที่จะแชร์ความรู้นี้ไปให้กับคนที่น่าจะได้ประโยชน์เพื่อที่เขาจะได้เอาไปใช้ในการ สร้างอาชีพสร้างรายได้ต่อไปครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ